30คุณต้องหยิกแก้มของคุณจีนค่ะ
เอ้ย
เอ้ย
เอ ออ่ะ มันจะเห็นไหมอ่ะ มันจะหยิกทะลุ face shield ได้ไหม
ครับ ผมต้อง
ต้อง
ขอที่บ้านคุณก่อนไหม
ไม่ต้องขอที่บ้านผม
อ่ะ ได้ไหมได้ไหม
ขอโทษนะฮะ ขอโทษนะฮะ
หนึ่งสองสาม เอ้ย เอ้ยแล้วคืออะไรก่อนคืออะไรก่อน คืออะไรคือการ reaction ให้ก่อน อ่ะ
รีบไปนะอะไรแบบนี้ สองมือไม่ใช่เหรอ
เออต้องสองมือ
เออ
อ่ะถือไมค์
โอเค
บีบเต็มแรงมากอะเมื่อกี้
เราไม่บีบแบบอ่อนโยนหน่อยเหรอ บีบแรงไหมอ่ะ
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง รีบไปนะอะไรแบบนี้
บีบเต็มแรงมากอะเมื่อกี้